คลิปนี้จะมาให้ด่า ถ้าใครไม่ด่าขอให้รวย ทุกคนเราบอกว่าเราใช้น้ำตาลธรรมชาติ เราไม่ได้ใช้น้ำตาลสังเคราะห์ใช่ไหม ใช่ แล้วเราก็บอกว่าเราใช้หล่อฮังกวยใช่ไหมคะเราก็ test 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 กันมาใช่ไหม ใช่ค่ะ หล่อฮังกวยอยู่ในเจลลี่ไฟเบอร์ตัวนี้ แล้วก็ในกาแฟ ใน brown sugar ในเพอร์ตัวใหม่ เป็นสตีเวียค่ะหญ้าหวานนั่นเอง สองตัวนี้เป็นน้ำตาลธรรมชาติทั้งคู่ ไม่ให้พลังงาน ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมัน แล้วก็ไม่ไปทำลายอะไรนะลูก
อ่าน้ำตาลในเส้นเลือดค่ะ
แล้วก็ไม่ไปทำลายน้ำตาลในเส้นเลือด ซึ่งดีมากๆทั้งคู่ แต่ว่ากาแฟตัวนี้นะคะ ที่ส่ง test ให้ลูกค้าลองกันที่แบบว่าอร่อยกันนักอร่อยกันนา ก็คือสารให้ความหวานจากหญ้าหวานนะคะ แต่เราอะความที่ว่าออกสินค้าเยอะมาก สับสนทางเทคนิคนิดหน่อย ดิฉันโปรโมทว่าหล่อฮังกวยค่ะ ขอโทษนะคะหญ้าหวานนะคะ อย่าด่านะ ด่าได้ แต่ถ้าใครไม่ด่าขอให้รวย <laughs> ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะคะ เราเต็มที่พรีเมียม ตั้งใจใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณภาพสินค้าของเราดีที่สุด แต่ผิดพลาดบ้างในการสื่อสารให้อภัยกันนะคะ